การสร้างความสุขให้ตัวเองนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าจะมองและสร้างความสุขออกมาอย่างไร อยู่กับปัจจุบันให้มาก อย่านึกถึงอดีตที่สร้างความเลวร้าย แล้วก็สร้างความเศร้าให้ตัวเอง ปล่อยได้ปล่อยผ่านนะคะ ให้อยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด เพราะว่าถ้าเราคิดมากอยู่บ่อยๆ ก็ทำให้ชีวิตเรานั้นไม่มีความสุขกับปัจจุบันเลยค่ะ จงพอใจกับชีวิตที่เรียบง่าย ชีวิตที่อยู่กับปัจจุบัน อย่าเอาตัวเองนั้นเข้าไปเปรียบเทียบกับบุคคลที่เขาอยู่สูงกว่า มีอันจะกินกว่า หรือชีวิตที่เขามีความสุขกว่า แต่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเขานั้นมีความสุขกับสิ่งที่เขาเป็น เราจงมองคนที่เขากำลังท้อแท้และสิ้นหวัง ตัวเขายังไม่เคยที่จะหยุดที่จะสร้างความสุขให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นตัวเราเองก็จงมีความสุขกับชีวิตที่เรียบง่ายแล้วเป็นปัจจุบันค่ะ ยอมรับสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นรอบตัวเราค่ะ ถึงแม้ว่าเรื่องดีๆนั้นจะเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยในสายตาคนอื่นนะคะ แต่อาจจะเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็สร้างความสุขให้กับตัวเราเองได้อย่างยิ่งใหญ่เลยล่ะค่ะ อย่าดูถูกตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองให้เยอะๆ แล้วเราก็จะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ ทุกวินาทีที่เรานึกถึงเรื่องดีๆที่เราทำนะคะ จงย้ำเตือนสติอยู่ตัวเองอยู่เสมอนะคะว่าอย่าดูถูกตัวเองค่ะ ให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ แล้วเราก็จะผ่านเรื่องเลวร้าย สร้างความสุขให้กับตัวเราเองได้ค่ะ คิดเหมือนกันไหมคะว่าวันเวลานั้นช่างผ่านไปไวเสียเหลือเกินค่ะ ผ่านไปแป๊บๆ ผ่านไปแป๊บๆ ก็หมดไปอีกแล้วหนึ่งวันค่ะ นอนหลับแล้วก็ตื่นขึ้นมา ก็เช้าของวันใหม่อีกแล้วเหรอนี่ วันเวลาไม่เคยรอใครนะคะ เพราะฉะนั้นการสร้างความสุขให้ตัวเองนั้นอย่าปล่อยผ่านเลยค่ะ อะไรที่สร้างความสุขให้กับตัวเองได้ก็สร้างเถอะนะคะ อย่าไปใส่ใจกับสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเรามากเกินไปค่ะ มันก็จะเป็นเครื่องที่บั่นทอนจิตใจ ทำให้เรานั้นไม่มีความสุขในแต่ละวันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ที่กำลังเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กปัญหาใหญ่ ก็ขอให้ผ่านพ้นวิกฤตปัญหา แล้วก็มาสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ในทุกๆวันค่ะ